ยาฮูก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม AU2 Mobile นะคะ ก็วันนี้เราจะมาสุ่ม บ่อน้ำพุเกลือนะคะ เป็นบ่อน้ำพุฟ้ากับบ่อน้ำพุแดงเนาะ ก็เราจะมาสุ่ม ก่อนที่ จะหมดกิจกรรม <laughs> คือถ้าหมดกิจกรรมแล้วก็สุ่มได้แหละ แต่สุ่มก่อนไง เดี๋ยวสุ่มก่อนไง <laughs> โอเค ที่จริงมันมีไอ้นี่อย่างหนึ่งนะ อ้าว เวรกรรมลงนี่นี่ว่ะ ต้องแช่ให้แช่ให้ถึง 10 นาทีจบละ ที่จริงถ้าใครว่างๆนะคะ มาแช่ตรงน้ำพุที่คลับก็ได้นะ มันได้ EXP นะวุ้ย ประมาณ 10 นาทีนะคะ มีสบู่ให้นั่นด้วย ชุดไม่ได้อะ ไปละ ขึ้น แล้วก็มาหาเล่นตามแบบ เอ้ย เดี๋ยว ขึ้นดิ โอ้ นั่งได้ไหมเนี่ย นั่งไม่ได้หรอ โอเค เดี๋ยว นี่ ที่จริงมันมีไอ้นี่ กิจกรรมจำกัดเวลา ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่จำกัดเวลาดิ เป็นกิจกรรมประจำวัน แล้วไอเนี่ย มันเป็นที่แรก มันเป็นโบนัสของ เหรียญสุ่ม เหรียญสุ่ม ไปไหนละ เหรียญสุ่มไอ้นี่ มันเป็นโบนัสของน้ำพุ แต่ทีเนี้ย อุ้ย นี่คอร์สขอบคุณครับ ทีนี้คือเรามาไม่ทันไง ไม่ใช่มาไม่ทัน เราคิดว่า มันจะหมดพร้อมกับอีเวนต์ ลืมดูวันเวลาที่เขากำหนดให้ ถ้าไม่งั้นอะโคตรคุ้มเลย อาจจะได้ชุดก็ได้นะคะ เพราะมันก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้น ของอีเวนต์เนี้ย มันก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นเนี่ย ทรงผมเนี่ย เราสุ่มไปแค่10 อันเองนะ ยังได้มาเลยอะ แล้วไอ้ตั้ง200กว่าอันอะ ไม่ใช่ดิ ประมาณ50ป่ะ 50 ไม่รู้เท่าไหร่ จำไม่ได้ละ แต่ที่แน่ๆคือมันคุ้ม ทำแล้วมันคุ้ม ใครที่ทันก็ยินดีด้วยนะคะ เราไม่ทัน โคตรเสียดายอ่ะ จริงๆเสียดายมากอ่ะ ไม่งั้นเราก็ได้เหรียญแบบ ไม่งั้นเราก็ได้เหรียญมาสุ่มอันนี้แบบอื้อเลยอ่ะ เสียดายมาก โคตรเสียดายเลยอ่ะ เดี๋ยวหมุนอันนี้ให้หมดก่อน เป็นความเสียใจ คือตัวรองอ่ะทัน แต่ตัวหลักอ่ะไม่ทัน โคตรเซ็งเลยวันนั้นคือแบบอารมณ์เสียหนักมาก คิดแล้วก็ยังเสียดายนะคะ คิดแล้วคิดอีกก็ยังเสียดายอีกนะ มันน่าจะได้บ้างแหละ มันตั้งเยอะอ่ะ หมดละ แต่ทีเนี้ยมันเป็นโบนัสของไข่แล้วค่ะเนี่ยไม่เกี่ยวละ มา ไปสุ่มน้ำพุกันเถอะ เหมือนเดิมนะคะ เราอยากได้ชุดนี้นะ ครั้งก่อนได้ปีกมา ครั้งนี้ไม่เอาปีกนะเฮ้ย เอาชุดนะเฮ้ย ขอชุดนะเฮ้ย ขอข้ามอนิเมะเลยกันนะครับเพื่อความรวดเร็ว ไป อุ้ยมาว่ะทรงผมมาว่ะ ขอชุดเถอะนะ ชุดมาเถอะ ชุดจงมา ชุดจงมา ชุดเอ๋ย ชุดจงมา ชุดนี้แม่งได้ยากมากอะแลแบบแลเป็นแลแลแบบแลเกิน เราว่าไม่ได้เชื่อไหม ครั้งนี้น่าจะได้แค่ทรงผมนะคะ น่าจะเมื่อกี้ได้กระต่ายถาวรไปอีกตัวหนึ่ง กูได้มาแล้วไหม อีกสอง โอ้โห 3 ตัว 4 ตัว โอ้ my god ขอชุดเถอะนะ เหนื่อยแล้วนะกับการสุ่มเนี่ย ชุดเถอะ ชุดมาเถอะ ชุด ขอชุดละ ขอร้อง ชุด จะหมดแล้ว ขอชุดเถอะ เรียบร้อยไม่ได้ชุดนะคะ จังหวะนี้ โอ้ย ได้ทรงผมกับรองเท้า แล้วก็ไอ้ตัวนี้ถาวร แล้วก็ปีกนะคะ เราเหลือแค่อย่างเดียวก็คือชุดนะคะ คราวเนี้ย <laughs> ใครก็ได้ไว้อะไรค่าที สำหรับอันนี้นะคะ ก็นั่นแหละเป็นกิจกรรมเสียดายอ่ะ เนี่ยเขาให้หมุนเนี่ย ครบตามที่เขากำหนดอ่ะ เสียดายหนักมาก แต่ไม่เป็นไร เราก็ผ่านแล้วก็ผ่านไปนะคะ ถือว่าผ่านไป เนาะ ไหนดูซิตัวอย่างที่สวยไหมเอ่ย สวยไม่สวยก็ช่างเถอะ มึงไม่ได้หรอก <laughs> นะ มาสุ่มเพื่อที่จะเอาของแบบไปส่งให้เพื่อนมากกว่ามั้ง ไม่ได้หรอกชุดพวกเนี้ย เชื่อไหม อันนี้เราได้ กลัวได้คาถาอีกซ้ำมากเลย เอาอันไหนดีวะ ดูชุดนี้ก็สวยดีนะ เข้า ทำไมไม่ได้คาถาทั้งสองเลยวะ เอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะคะ ฟ้าสีรุ้งเนาะ น่าจะไม่มีกิจกรรมอะไรที่เราผ่านตามาแล้วมั้ง ไปต่อ จังหวะนี้คือต่อรัวๆ แล้วว่าไม่น่าจะได้อะไรนะ อุ้ยทรงผมมาว่ะ เอ้ยทำไมวันนี้หมานทรงผมวะ ทรงผมติดเบ็ดมาแล้วจ้า อีกทรง มีแต่ทรงผมเลย ไม่มีอย่างอื่นได้เลย หมดแล้วจ้า อ่ะ เอาเคาะเลยแล้วกัน ส่วนมากถ้าสุ่มอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้นะ มันจะได้แต่กล่อง ถ้าสุ่มแบบทีเดียวไม่ค่อยคุ้มหรอก มันไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่อ่ะ เพราะเรารู้ไงว่ามันจะได้อะไร เนี่ย เห็นไหม มันก็จะได้แต่กล่อง ถ้าสุ่มแบบ10อ่ะ ยังพอมีลุ้นนะคะ โอเค แล้วเราก็จะไปดูนะคะว่า เราได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ส่งของขวัญให้ด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมไอ้นี่ ไหนวะบ้านเสียงไทยนะมาเพียบเลยอ่ะอื้อเลยอ่ะ ขอบพระคุณมากมายนะคะก็มาแบบ ใครเราเชื่อว่าทุกคนอ่ะน่าจะได้หมดแล้วแหละไอเนี่ยไอพวกเนี้ย4อันเนี่ย B แล้วก็ C แล้วก็ D แล้วก็ E เนี่ยน่าจะได้หมดเหลือแค่อีอย่างเดียว A นี่แหละหายากชิบหาย แทบจะหมดไอ้กิจกรรมแล้วยังไม่ได้เลย บางคนนะ สำหรับเราเพิ่งได้เมื่อวานมั้งเมื่อวานหรือวันซืนนี่แหละ แล้วก็เทศกาลดนตรีนะคะ ไอ้นี่สำหรับใครยังไม่รู้นะคะเผื่อใครยังไม่รู้นะถ้าใครรู้แล้วก็ผ่านนะคะคือไอ้เพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันจะมีโหมดใช่ไหมล่ะแล้วบางทีมันมีโหมดที่เราไม่ถนัดอะไรเงี้ยเราก็ลากเพื่อนเราไปเต้นด้วยเอาคะแนนมารวมๆกันให้มันได้คะแนนตามที่เขากำหนดเนี่ยมันได้นะ คือมีเพื่อนแบบเต้น4คนเลยเงี้ยลากมาหมดเลย4คน <laughs> ถ้าเราไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย เราไม่ถนัดโหมดนี้เราก็ให้เพื่อนมาช่วย ไม่ถนัดโหมดนั้นเราก็ให้เพื่อนมาช่วยก็มันคะแนนก็รวมๆกันได้อยู่นะคะเราก็จะได้ไม่ต้องเสียแบบวันหนึ่งแบบ10โน้ตอะไรเงี้ยเราก็เสียดายป่ะ นะเพิ่งตรัสรู้เมื่อวานมีคนแบบเข้ามาในห้องแล้วเราเต้นไปคือเต้นแทบตาย 4-5 รอบไม่ยอมผ่านคนนั้นเข้ามาปุ๊บเต้นแป๊บเดียวผ่านเฉย <laughs> หรือแบบ ให้เพื่อนอีกคนน่ะลองไอ้นี่ไม่แน่ใจนะลองให้เพื่อนอีกคนน่ะคนที่เก่งโหมดนั้นน่ะมาเต้นมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้มันมีทั้งสองแบบนะคะอันนี้ยังไม่พิสูจน์แต่คือลากคนมาเต้นด้วยแล้วผ่าน <laughs> แค่นั้นแหละโอเคเลย ไปดูซิ มีทรงผมมานะคะ กับ อะไรวะแล้วก็ทรงผม ทรงผมกับทรงผม ว่ะกิจกรรมนี้เราหมานทรงผมมากเลยอันนี้ก็ได้ทรงผมอันนี้ก็ได้ทรงผม แล้วก็อันนี้ก็ยังได้ทรงผมไปอีก ยอมใจ ทำไมทรงผมเยอะจังซี่ล่ะคะ ครั้งก่อนได้รองเท้าทรงผมกับอะไร <laughs> ไอเทม เครื่องประดับมาดูเครื่องประดับมาดูกัน มาดูน้องบินกันนะว่าน้องบินเราได้อะไรมาบ้างส่วนหัว ดูเราได้มากี่ตัว1 2 3 4 5ได้มา5ตัวละลายน้องสิรออะไร ย่อยไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะเสียดายน้อง เอามาทำอะไรเยอะแยะคะถามจริง เหลือไว้ตัวหนึ่งพอนะคะ เอาย่อยแล้วไม่ใช่หรอ อ๋อตัวนี้ใส่อยู่ เอาย่อยไป โอ้ยตายแล้ว ใส่ทรงผมนี้ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ น้ำพุเหมือนเดิม เราจะดูว่าคริสตัลแดงเราได้กี่อัน300หรอ อุ้ยซื้อรองเท้าได้แล้วนี่ ทรงผมได้แล้วด้วย วันนี้จะเอาแค่ทรงผมวันนี้ ใช่เปล่า ทรงผมหรือรองเท้าดีจ้ะเธอ ทรงผม อุ้ยทรงผมไม่ได้เหรอ ต้องไปย่อยอีก งั้นเอารองเท้าแล้วกันเนาะ เอาป่ะ ถ้าทรงผมนี่คือครบเกือบครบเซตเลยนะ เอารองเท้าก่อนแล้วกัน ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวด้วยนะ เอามาใส่ รองเท้าเยอะมาก เนี่ย ครั้งก่อนได้รองเท้าอันนี้ <laughs> ครั้งนี้ได้ทรงผม ครั้งหน้าเราต้องได้ชุดทุกคนปฏิฐานเรามีแล้ว ครั้งหน้าเราต้องได้ชุดเว้ย เราไม่ได้ชุดเราไม่ยอมอะ <laughs> เราต้องได้ดิ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับการสุ่มของเราเนาะ ก็ จะสะสมไปเรื่อยๆกันแหละ ทำไมตรงนี้มันนั่งไม่ได้ล่ะนี่ เอ้ย นั่งได้ไม่ใช่เหรอ ก็จะพยายามสะสมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม้นั่นอีก แล้วก็พวกพูดอะไรเงี้ย ก็พยายามเก็บอยู่นะ เก็บอยู่นะ แต่เก็บไม่ค่อยไหว โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ถ้าใครสุ่มก็ขอให้ได้ของที่ทุกคนปรารถนานะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยเด้อ จุ๊บๆครับ